สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Naru Style ครั้งแล้วนะคะ วันนี้นุชจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการไปต่อ ทำใบขับขี่ออนไลน์ ในช่วงยุคโควิด เราจะมีวิธีการทำยังไง เรื่องของเรื่องก็คือปลายปีที่แล้วปี 2563 เนี่ยใบขับขี่นุชหมดอายุ เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่โควิดเริ่มแพร่ระบาดเราก็ยังไม่ได้เอะใจจะไปต่อปรากฏว่านึกขึ้นได้อ้าว ใบขับขี่หมดอายุ ตายแล้วแล้วถ้าเราเกิดขับรถไปชนเฉี่ยวหรือเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะมีปัญหาในการเคลมประกัน เราต่อประกันชั้นหนึ่งแต่ถ้าใบขับขี่เราหมดอายุมันจะใช้ไม่ได้แล้วขี่ก็ตอนนี้เนื่องจากโคโรนาไวรัส 19 ระบาดเนาะกรมการขนส่งก็เลยประกาศ ไม่รับทำใบขับขี่ให้กับคนที่ สอบใหม่ รับทำเฉพาะ 1 เฉพาะกรณีต่อใบขับขี่หมดอายุ 2 ปีต่อเป็น 5 ปี 2 หมดอายุ 5 ปีต่อ ใบขับขี่เป็น 5 ปี 3 เรียนจบมาหมดแล้วเหลือแค่ว่า ไปขึ้นทะเบียนใบขับขี่แค่นั้นเองก็คือต้องเรียนผ่านมาหมดแล้วนะคะ ก็จะรับต่อแค่ 3 ประเภทนี้ นะต้องลองไปเช็คดูแต่ที่นุชจำได้มี 3 ประเภท ไปรับชมวิดีโอนะคะ สาธิตในการที่จะเข้าไปในหน้าเว็บและการอบรมออนไลน์ต้องทำยังไงบ้าง แล้วหลังจากอบรมออนไลน์เสร็จ เราก็ต้องไปจองคิวด้วยแอปอะไรไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะไปชมกันเลย ตอนการ อบรมใบขับขี่ออนไลน์นะคะ search เข้าไปใน Google เนาะก็จะมีเว็บที่สามารถแนะนำการเข้าเว็บไซต์ได้เลยอยาก ปุ๊บเข้าไป แล้วเราก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่ลงทะเบียน ลงทะเบียนเราก็จะมีการใส่ เลขบัตรประชาชนค่ะ เราก๊อปได้ไหมก๊อปได้อยู่นะ คัดลอก วาง แล้วเบอร์โทรศัพท์ก็ ทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราก็มาหน้านี้เข้าสู่ระบบ จะเข้าสู่ระบบโดยการใส่เลขที่บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ตามด้วย วันเดือนปีเกิดใส่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ ปุ๊บก็จะเห็นหน้านี้ค่ะ เลือกการอบรมนะคะ จะมีให้เลือก2แบบค่ะ ก็คือ ขอใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ อีกแบบหนึ่งคือจะเป็น อบรมใบอนุญาตขับ รถขนส่งค่ะ เราจะทำการ อบรมใบ อนุญาตขับรถส่วนตัวเนาะ มันก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน เราจะมาเริ่มทำกัน แบบทดสอบก็จะตอบคำถามเนาะ ไปขั้นตอนต่อไป ก็จะมีการอบรมก็เพจ แล้วก็ จะมีการอบรมประมาณ 60 นาที ฟังจบแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ก็คือทดสอบหลังการอบรม ถ้าเราทำผ่านทั้งหมดทั้ง 3 ข้อเมื่อกี้นะคะ มันก็จะออกผลการอบรมมาให้เราในขั้นตอนที่ 4 ซึ่งก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เมื่อเราได้รับใบนี้เราก็ครอปหน้าจอเก็บไว้ แล้วก็เสร็จขั้นตอนนี้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการจองคิวด้วยใช้แอป DLT Smart Q นะคะ โดยโหลดจาก Play Store ค่ะ ทำตามนี้ค่ะ พอเราติดตั้งเสร็จเราก็ทำการประกาศอนุญาตค่ะ ปุ๊บเลือกภาษาค่ะ ถ้าใครถนัดภาษาอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ถนัดภาษาไทยไหนตกลงค่ะ ใช้งานโดยบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต เราใช้บัตรประชาชนค่ะ พอเราลงทะเบียนเปลี่ยนแปลงข้อมูลเสร็จเราก็ทำการลงทะเบียนได้เลย สร้างรหัสใหม่ค่ะ มาหน้านี้เขาก็จะให้เราลงทะเบียนปุ๊บให้เราสร้างรหัสใหม่ โอเค รหัสเรียบร้อยตรงกัน แล้วก็มีการยืนยันรหัส ปุ๊บ คราวนี้เราสามารถเข้าไปเลือก สำนักงานที่เราจะ ทำการไปทำใบขับขี่ได้เลยนะคะ เรามาดูกันถ้าใกล้ๆบ้านเราอาจจะจตุจักร ถ้าเราอยู่กรุงเทพเนาะไปดูจตุจักร เขาก็จะบอกว่า ผู้ที่จองคิวล่วงหน้าสามารถดำเนินการดังนี้ทำปุ๊บเราก็กดตกลงไป ใบอนุญาตกดไปที่ใบอนุญาตขับขี่นะคะ เขาก็จะมีว่าให้เลือกประเภทว่าใบอนุญาตส่วนบุคคล การขอต่ออายุใบอนุญาตขับขี่จาก 5 ปีเป็น 5 ปี ก็เลือกให้ตรงนะคะ ถ้าจะเห็นว่าที่จตุจักรกรุงเทพเนี่ยกทมเต็มหมดแล้วนะคะ กุมภาพันธ์ มีนาคมยังมีว่างอยู่ค่ะ มีนาคมก็สามารถที่จะไปทำได้ แต่ถ้าเราอยากจะไปเร็วกว่านั้น เพราะเราหมดอายุไปแล้ว และเพื่อความสบายใจเราก็เลือก จังหวัดอื่นค่ะ ลองดู เราก็ไปดูที่ อย่างเช่น สระบุรีอย่างที่วันนี้นุชเข้าไปนะคะ ไปที่งานใบอนุญาต เลือกประเภทใบขับขี่ที่เราจะต้องการนะคะ ปรากฏว่าวันนี้วันที่ 8 มันเต็มไปถึงเดือนมกราวันที่ 18 ละ เริ่ม สามารถมีคิวได้วันที่ 19 วันที่ 19 เขาก็จะมีเขียนว่าว่างตอน 7:30 ว่าง 4 คิว ตอน 8:30 ไม่ว่างแล้วนะ ดังนั้นถ้าเราจะทำในวันที่ 19 เนี่ยค่ะ เราต้องกดจองเข้าไปตรงนี้ กดไปปุ๊บ มันจะขึ้นสีเหลืองแบบนี้นะคะ มันก็จะเขียนว่า 7 โมงถึง 8 โมงครึ่ง เราสามารถไปยื่นทำเรื่องได้แล้วก็กดยืนยันการจอง จองก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ เราก็ครอปหน้าจอไว้เนาะเพื่อไปยืนยันว่าเราจองมาแล้ว ค่ะ เรียบร้อยแค่นี้ค่ะ เมื่อเราได้ ผ่านการอบรมออนไลน์มันก็จะมีใบ ยืนยันว่าเราผ่านการทดสอบแล้วเนาะเราปริ้นใบนั้นมาค่ะ ไปยื่นตามที่เราได้นัดหมายคิวกับขนส่ง ไปยื่นเขาก็จะตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายอยู่ 4 อย่างนะคะ 1. สายตาบอดสีไหมแล้วก็ สายตาทางลึก สายตาทางกว้าง ปฏิกิริยาเท้านะคะ พอผ่านหมดเขาก็จะให้เราไปจ่ายตังค์ ค่าทำต่อใบอนุญาตก็อยู่ที่ 555 บาทนะคะ ก็จะมีค่าต่อใบขับขี่ 500 ค่าคำขอเปลี่ยนแปลง ซึ่งนุชอาจจะขอเปลี่ยนแปลงเบอร์มือถือมั้งอีก 50 บาท แล้วก็ 5 บาทเป็นค่าเขียนคำขอค่ะ แล้วก็จะมีการ รอเรียกไปถ่ายรูป พอถ่ายรูปเสร็จเรียกไปรับบัตรก็จ่ายอีก 10 บาท รวมเสร็จสิ้นแล้วก็เสียไปที่ 565 บาท แล้วก็จะได้ใบขับขี่มานะคะ เรียบร้อยสบายใจไปค่ะ ยังไงก็ คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะในการที่ลงชีวิตอยู่ในช่วงโควิดช่วงนี้ ซึ่งนุชก็มองว่าอีกต่อไปอ่ะ เขาก็คงต้องใช้วิธีนี้แหละ มันเป็น new normal แล้วแหละ ระบบออนไลน์แบบนี้ ดังนั้นก็เลยอยากจะทำคลิปวิดีโอเพื่อบอกกับเพื่อนๆว่ามันง่าย ถ้าเราทำเป็น ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ